หนึ่งหกเจ็ดนะครับ วันนี้เข้าราชบุรีห้าทุ่มครึ่งนะครับ ช้าสองชั่วโมงกว่านะครับ อืม
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีกันตังค่ะ สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี
ครับผม
สถานีชะอำและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ